พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่
แซ่บพา
แซ่บพา
บพาซ่
ซ่
ซ่า
า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โฮ
วันนี้นะคะเรายังคงแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ เป็นเตาอบไฟฟ้านะคะ ยี่สิบเอ็ด ลิตร ใครอยากจะได้นะคะ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนวันนี้อยากจะบอกว่าบุชเขาไปญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ
อืม
ห้องคงห้องครัวคือไม่อยู่แล้วจ้า
อื
แต่วันนี้เขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ม
นี
ค่ะ
ส่วนวัน่นี้ค่ะโอ้โหขนมเป็นไงของโปรดของใครบ้างขนมไทย
อุ๊ย ชอบทานไหม?
ก็ก็ชอบอยู่
ขนมเมืองเพชรด้วยนะ
อาถ้าเมืองเพชรนี่ชอบมาก
ใช่โอ้นี่ของดีใช
อืมของดีแน่นอนแต่จะบอกเวลาเราพูดถึงขนมมันจะแบบกลัวหวานเลี่ยนแต่บอกเลยว่าร้านนี้นะคะหวานน้อยแถมอร่อยไปแซ่บกันเลยค่ะ
่ อืม
ไทยแซ่บ นึกถึงขนมหวานเมืองเพชรบุรี มากันค่ะ ที่โรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชร ผู้ผลิตและจำหน่ายขนมไทยต้นตำรับเพชรบุรี หวานน้อยอร่อยทานเพลินๆ เมนูเด่นของร้านยกให้กับขนมหม้อแกงสิบรสชาติ ที่เน้นหวานน้อยเนื้อนุ่ม มาในแพ็กเกจกระปุกน่ารัก เพิ่มความพิเศษอีกนิดกับขนมหม้อแกงชีสเค้กเนื้อเนียนนุ่มหวานน้อย และต้องไม่พลาดกับขนมฝอยทองที่ทำสดใหม่ทุกวัน น่ากินน่ากินแบบนี้เลยค่ะ และยังไม่หมดแค่นี้ยังมีขนมไทยอีกกว่า หกสิบ รายการ ที่แต่ละเมนูเน้นเลือกใช้วัตถุดิบในพื้นที่ อย่างตาลโตนด น้ำตาลมะพร้าว และกะทิจากมะพร้าวเมืองเพชร บอกเลยค่ะว่าน่ากินทุกเมนู จะซื้อเป็นของฝากหรือติดครัวไว้ก็ดีต่อใจ ไปรู้จักกับโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณโจ้ครับ เจ้าของโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
พี่โจ้
สวัสดีครับ
ะ พี่โจ้คะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเด่นของเราที่มันแตกต่างจากขนมหวานเมืองเพชรร้านอื่นมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ครับ สำหรับโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรนะครับ ก็เป็นโรงงานขนมที่ต่อยอดมาจากรุ่นคุณพ่อนะครับ
อืม
อืม
ก็เป็น
ลุงอเนกคือคุณพ่อ
ใช่คุณลุงอเนกคือคุณพ่อครับ
อา
ที่ผลิตขายขนมอยู่ในตลาดที่เพชรบุรี
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ผมก็มาต่อยอดจากรุ่นคุณพ่อที่ทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ปรับรูปแบบให้ลูกให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แล้วก็เป็นรูป อ่า โรงงานที่เป็นรูปแบบโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ
อืม
อ๋อ
ปัจจุบันก็เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน อย.
ครับ
ฮาลาล จี เอช พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี ครับ
อ
อ๋อ ดังนั้นรับประกันืได้ว่าทั้งสะอาดและทานคุณก็ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นถูกไหมครับ
ม
ถูกต้องครับ
แต่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเรื่องของความหวาน
อา
เราเนี่ยจะค่อนข้างแบบอะวัยปัจจุบันนี้ก็จะเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
เราปรับสูตรยังไงบ้างครับ
หลัก ๆ ของเพชรบุรีนะครับ ก็มีข้อได้เปรียบของที่อื่น ก็คือเรื่องของวัตถุดิบครับ
อืม
อืม
เรายังคงใช้วัตถุดิบที่ อ่า เป็นต้นกำเนิดอยู่ที่เพชรบุรีครับ
อา เพราะของดี
อ๋อครับ
อา
เยอะ
ถูกครับ ก็เพชรบุรีเขาดินดีน้ำดีครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้แรงงานหลัก ๆ ที่มีประสบการณ์ของเพชรบุรีเป็นหลักนะครับ
อืม
ก็คือมาใช้ปรับรูปแบบรสชาติที่ อ่า ตอบโจทย์กับกลุ่ม กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับ ก็คือหวานน้อย
หวานน้อย
อา
ครับ หวานน้อยแล้วก็มี แพ็กเกจจิง ที่ทันสมัย สามารถทานได้โดยไม่รู้สึกผิดครับ
นี
นี่
นี่
อยากดูเลยอะว่าอย่างแรกเลยที่พลาดไม่ได้
่ มา
ถ้าพูดถึงเพชรบุรีต้องนึกถึงขนมหม้อแกง
ถูกต้องนะครับปัจ
เป็นยังไงครับ
ปัจจุบันนะครับเราก็ปรับรูปแบบของตัวขนมหม้อแกงให้ทันสมัยเหมาะพอดีทานนะครับ
อืม
ปัจจุบันมีทั้งหมด
เออ
อ่า สิบ รสชาติด้วยกันนะครับ
สิบรสชาติ
ใช่ รสชาติมาตรฐานก็จะมีเผือกหอม กล้วยหอมทอง ฟักทอง เมลอน ทุเรียน บรรจุในคัพที่ทันสมัย ทานได้หมดภายในครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเลยนะครับนี่คือหกรสชาติคลาสสิก
อืม
ใช่ครับ
นะครับผมต้องราคาเท่าไรครับพอเป็นเหลือเท่านี้
ราคาเวลาเราขายเป็นลักษณะนี้ใช้วัตถุดิบแท้ท้องถิ่นของเพชรบุรีก็ขายอยู่ที่ สามสิบห้า บาท สามถ้วยร้อย ในราคาปลีกครับ
สามสิบห้าบาทสามถ้วยร้อยพี่ฝนทานรสชาติอะไรไปครับ
ใช่
ทุเรียนสิคะ
ว้ายังไง
แหมดิฉันชอบทุเรียนมาก
ครับ
<chuckles>
โอ้ บอกเลยว่ามันนุ่มเนียนแล้วก็หอม
ครับ
อืม
แต่พิเศษตรงที่มันหวานน้อย เพราะปกติเมื่อก่อนเวลาฝนกินขนมหม้อแกงอะ
ใช่ครับ
ไม่กี่คำต้องวางแล้ว
อืม
เพราะมันหวานมาก
ครับ
แต่อันเนี้ยดูสิมันหวานน้อยและแถมฉันกินหมดแน่นอน
เออ
หนึ่งถ้วย
หมดแน่นอน
ขอบคุณครับ
สบายใจ
อา
และอีกสี่รสชาติพรีเมียมนี่คืออะไรครับ
ก็จะมีรสพิเศษตาม ตามยุคสมัยครับ ปัจจุบันก็จะมีรสธัญพืชครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรส
อืม
Keto นะครับอา
อา
อืม
พวกมี อ่า ปัญหาเรื่องทางสุขภาพก็สามารถทานได้อย่างสบายใจ
นี
ค่ะ
นะครั่บ ชาเขียวแครนเบอร์รี่ และสุดท้ายคือรสอารมณ์ดี
รส
ฮะ
หรือว่า
อารมณ์ดีทาน
กัญชา
อา
แล้วยิ้มอา
ครับ
อาเป็นพรีเมีย
ทานแล้วยิ้มนั่นเอง
<laughs> ครับ
มอันนี้ก็หาซื้อได้จากโรงงานเท่านั้น
ครับผมถัดมาอีกหนึ่งอย่างอันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือขนมอะไรครับ
อันนี้เป็นขนมหม้อแกงชีสเค้กครับ
อุ๊ย
โอ๊ย
ครับเป็น
มารวมกันได้ยังไงคะ สอง อย่างเนี้ย
นี่เลยครับ
นี่
ทำไมถึงได้
มีมีไส้อะไรบ้างครับนี่
เออ
ก็ต่อยอดมาจากขนมหม้อแกงเพชรบุรีนะครับให้เ
ค่ะ
ครับ
หมาะกับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ต่างชาตินะครับ ปัจจุบันก็มีด้วยกัน
อ๋อ
สาม รสชาติครับ ก็จะมีเผือกหอมนะครับ
ค่ะ
ถั่วทอง แล้วก็ฟักทองครับ
อืม ก็คือตัวขนมหม้อแกงจะอยู่ด้านล่างสุด
ใช่ครับ
แล้วก็จะขึ้นมาเป็นชั้นของชีสเค้ก
ใช่ครับ
นี่เป็นไงคุณ
อุ๊ย
เป็นไงครับ?
ป๊อปปี้
ผมต้องบอกว่าเวลาตักต้องตักให้ถึงชั้นล่าง
อืม
ใช่
เพราะเขามีชั้นที่ชัดเจน
ใช่ครับ
ทานปุ๊บเนี่ยกลิ่นชีสเนี่ยพุ่งขึ้นมาเลย
อา
บวกความมีถั่วทอง
<chuckles> ครับ
อา
หอมหวาน ความรู้สึกของเรามันจะเป็นความนุ่มละมุนกว่าหม้อแกงที่ผมเคยทาน
ครับ
อุ๊ย
เออมันให้ความรู้สึกแบบทานแล้วมันนุ่มนวลอะ
ขอบคุณครับ
อา
แล้วมันน่าทานต่อเรื่อยๆ อร่อยมากครับ อย่างงี้ขายยังไงครับเนี่ย
ปกติอันนี้ขายปลีกอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทครับ
อืม ก็ไม่แพง
อืม
เพราะว่ากระปุกหนึ่งก็อิ่มอะ เต็ม ๆเลย
ใช่ครับก็มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยด้วยนะครับ
ถูกต้อง
สวยงามเลยทีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
ใช่
ขนมประเภททองทั้งหลาย
ครับ
อืม
มีอะไรบ้างคะที่ร้าน?
นอกจากขนมหม้อแกงที่เป็นจุดเด่นของทางโรงงานแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือขนมตัวที่เป็นตระกูลทองครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตัวเด่นสุดก็จะเป็นตัว อ่า ฝอยทองครับก็มี
อืม
อ่า ขนาดหลากหลายนะครับ ก็มีขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วขนาด ขนาดใหญ่ที่เหมาะกับการไปทำหน้าทำไส้ขนม วันหนึ่งผลิตค่อนข้างเยอะมากนะครับ
อ้อ
เออ คุณผู้ชมคือให้ความนิยมค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ แต่ว่าผมสังเกตที่
อืม
แพ็กเกจจิง ทำไมถึงแบบถุงมันดูหนาจังเลยครับนี่
<chuckles> ครับ ตัวนี้เราใช้เป็นรูปแบบของโรงเรือนที่มาตรฐาน และที่สำคัญเราต้องใช้เทคโนโลยีเรื่องการบรรจุภัณฑ์เข้ามา
อา
อืม
เกี่ยวข้องนะครับ เราใช้ถุงไนลอนที่มีความหนาถึง เจ็ด ชั้น
โอ
เพื่อ้ช่วยยืดอายุไหมคะ?
ใช่ครับเพื่อช่วยยืดอายุในการเก็บรักษาให้ได้นานขึ้น และที่สำคัญใส่ตัวออกซิเจน
นี่
absorber
ครับ
โดยที่ยืดอายุนะ แต่ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ใช่
นี่มันเป็นเทคโนโลยีที่เขาเอามาใช้นี่แหละ
อ๋อ
ใช่ครับยืดอายุเก็บได้นานขึ้นถึง
นี่
สี่ เท่า
โอ
นี่ ก็คือขายในราคายังไงบ้างครับอันนี้?
้
อันนี้ก็คือมีทั้งราคาส่งและราคาปลีก ถ้าราคาปลีกก็จะขายอยู่ที่ประมาณโลละ ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบ บาท
นี
ได้โลหนึ่ง่เลยนะ
ใช่แต่ถ้าราคา
นะครับ
อืม
ส่งก็จะถูกกว่านั้นเยอะครับ
แล้วถ้าอันขนาดเล็กล่ะคะ ที่แบบซื้อไปทานคนเดียวกล่องหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเหมาะกับการทานก็เราจะขายปลีกอยู่ที่ประมาณแพ็คละประมาณ หกสิบห้า บาทครับ
อ๋อโอเครวมถึง
หกสิบห้าบาท
ครับ
ขนมอื่น ๆ ด้วยเนาะ ยังมีอีกหลาย
นี่
ใช่
ทองเลย
ทองหยิบทองหยอด
ใช่ครับ
มีทองคำเปลวไหมครับ? ไม่มีนะครับผมหยอกเล่น
<chuckles> ไม่มีครับไม่มีครับ <chuckles>
เอามาทำอะไร
<chuckles> แต่ว่าเห็นมี เขาเรียกขนาดเล็กเหรอครับ เป็นไข่ปลาหรือเปล่าครับอันนั้น?
ถ้าตัวนั้นจะเป็นขนมไข่ปลาครับ
อ้อ
ก็พัฒนามาจากตัวขนมทองหยอดที่ให้มีขนาดเล็กลง
อื
อืม
สามารถไปทำหน้าขนมได้
ม
แล้วก็ทานได้แต่น้อยที่รู้สึกไม่รู้สึกผิด <chuckles> ใช่ครับคุณป๊อปปี้
ไม่ผิดไม่รู้สึกผิดขนาดนั้น ถ้ากินแบบเออเรื่อย ๆ เนาะ
โอ๊ยน่ารัก
ใช่ๆ
แต่ว่าดูแล้วน่าจะทำยากด้วย
ๆ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งน่าสนใจมาก
แล้วก็มีขนมที่เป็นขนมโบราณที่หาทานยากเหมือนกัน
ๆ
อย่างจ่ามงกุฎ อะไรอย่างงี้ ทองเอกอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ นอกจากโรงงานของเราที่ผลิตเป็นรูปแบบของเครื่องจักรที่ทันสมัยในโรงงานมาตรฐานแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นงานที่ประดิษฐ์ประดอยครับ ก็เป็นลักษณะขนมทำมือครับ
อืม
เน้นในเรื่องของความสวยงามนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเรายังคงในเรื่องของตัวความสวยงาม แล้วก็วัตถุดิบต้นตำรับของเพชรบุรี ก็จะเป็นขนมจามงกุฎ
ค่ะ
ทองเอกและเสน่ห์จันทร์
อา
โอ
โอ้โฮมี
้ขาย
ครับ
ครบอะ
ยังไงอะครับอันนี้?
อันนี้ก็ขายเป็นลักษณะชุดๆครับ เซตหนึ่งราคาพิเศษช่วงนี้ช่วงเปิดตัวอยู่ที่ อ่า หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
อาสวยงาม
อื ม
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นทำมือทุกชิ้น
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็กล่องเขาก็ออกแบบมาอย่างสวยงามเลยแหละเนาะ
ใช่
ใช่ครับ อันนี้เห็นด้วยมาก ๆ นะครับ แต่ถัดไปทางฝั่งนู้นบ้าง อยากทราบ อันนี้เป็นขายแบบเป็นกระเช้า เป็นอะไรงี้ คือสามารถเลือกขนมได้เลยเหรอครับ?
ใช่ครับ เราแบ่งเป็นเป็นสองหมวดครับ ก็คือหมวดหนึ่งเป็นกระเช้าที่สามารถหิ้วไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ เรา
อืม
อืม
จะจัดไว้เป็นรูปแบบต่างๆกับอีกแบบหนึ่งเราจะมีกระเช้ามีตะกร้า ทุกคนสามารถไปช้อปปิ้งที่ร้านที่อยู่ที่หน้าโรงงานได้เลยนะครับ อยากได้สินค้าตัวไหนสามารถจัดได้เลยตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ
อ๋อ แล้วยังมีน้ำตาลโตนดด้วยใช่ไหมครับ น้ำตาลมะพร้าวเนาะ
อา เผื่อซื้อกลับไปทำอาหารได้
ใช่ ใช
อืม เอางี้ผมอะฝากหน่อยดีกว่าครับ
่
ให้โทรไปยังไงได้บ้าง หรือถ้าจะไปซื้อที่โรงงานอยู่ตรงไหนครับ?
ครับสำหรับเอ่อกลุ่มลูกค้าที่ไปเที่ยวเพชรบุรีนะครับหรือจะไปที่เพชรบุรีสามารถแวะเที่ยวที่โรงงานนะครับ
ครับ
จะมีหน้าร้านเล็ก ๆ อยู่ที่โรงงาน
อืม
อ่าชื่อว่าโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรทุกคนสามารถค้นหาได้
ใน Google Maps เลย
ครับ ผม
ใช่ใน Google Maps เลย แต่สำหรับลูกค้าที่สนใจราคาปลีกหรือราคาส่ง สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดขนมนะครับ
ค่ะ
ย้ำอย่าลืมมีตัวแอดด้วยนะครับหรือ
อา มี at sign
นี่
ใช่หรือสามารถโทรหาทีมขายได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า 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 ห้า สี่ เก้า ได้เลยนะครับ
นี่ ขอบคุณมาก ๆ เลยคร
ขอบคุณมากเลัยค่
บ
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ สวัสดีครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้พี่เชนมีโปรนาทีทองโกคาเวียร์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สอง ขวด หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะคะ แถมส่งฟรีด้วย
โอ้โฮคุ้ม
เพราะฉะนั้นเตรียมโทรศัพท์ไว้ให้ดีๆ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช็อปกันค่ะ
พลาซ่า
โปรอะไรจะดีขนาดนั้น
แซ่บพลาซ่า
ส่วนวันนี้อย่างที่บอกไปช่วงแรกเนาะบูชเขาไปญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะซึ่งวันนี้จะพาไปชมพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
อืม
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน มาครับทุกคนแซ่บ from Japan วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวฟุกุโอกะกันครับ กับพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามผมมากันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่วัดนันโซอินครับผมจะพาทุกท่านไปสักการะพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เมืองฟุกุโอกะกันครับตามผมมาเลย
การเดินทางมาที่วัดนันโซอินใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีบนรถไฟเท่านั้นเองครับ แล้วก็เดินมาอีกนิดหน่อยก็จะเห็นวิวนี้เลยครับผม ที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมฟรีด้วยครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็เปิดทุกวันเลยครับผม
ทุกคนครับเห็นต้นไม้หลังผมนี้ไหมครับต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับผมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาโดนฟ้าผ่าลงมาที่กลางต้นเลยแต่ต้นเนี่ยยังอยู่เลยครับแล้วก็แข็งแรงอยู่ด้วย
ต้นสนต้นนี้นะครับที่โดนฟ้าผ่าลงมาครับ คนญี่ปุ่นเชื่อว่าฟ้าผ่าลงต้นไม้ต้นไหน แสดงว่าต้นนั้นมีเทพเจ้าอยู่ เขาจึงแกะสลักรูปเทพเจ้าลงไป พร้อมๆกับหาวิธีการรักษาให้ต้นนี้นะครับ ยังยืนอยู่ถึงทุกวันนี้ครับผม บรรยากาศภายในวัดสวยมากครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ แล้วก็อากาศหนาวอากาศดีมากๆเลย วัดนันโซอินสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ เขาเป็นพระนอนทองสำริดขนาดมหึมา มีความยาวถึง สี่สิบเอ็ด เมตร สูง สิบเอ็ด เมตร และหนักถึง สามร้อย ตัน
ท่านผู้ชมครับเขาลือกันว่าเจ้าอาวาสที่นี่เขาถูกหวย หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเยนเขาเลยบูรณะที่นี่ใหม่นะครับให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่นี่ก็เลยเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องการขอพรเรื่องโชคลาภครับผม
ถ้าใครอยากขออะไรเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับ ก็ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็ลูบตรงฝ่าเท้าท่านเลยครับผม ที่ส่วนนี้เป็นส่วนพระบาทนะครับ เข้ามาขอพรเข้ามาจับได้เลยครับผม วันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจไปแล้วนะครับ ได้สักการะพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก่อนกลับนะครับ ขอทานไอศครีมชาเขียวหวานๆหอมๆหน่อยครับ
จากที่ผมไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมานะครับที่นี่เป็นวัดที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นสำหรับผมเลยเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
นี่บุชเขาก็อยู่ญี่ปุ่นกันยาวๆเลยนะคะ ครั้งหน้าเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามชมเลยค่
ค่ะ
ใช่แล้วครับผมวันนี้ฮะผู้โชคดีของเราครับ
ะ อ่ะ
คุณเปมิกาค่ะ
โอ้คุณเปรมิ่กามาค่ะ
นี นะครับผมวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่อในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ละครเย็นนี้นะคะ สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟค่ะ แล้วก็ช่วงค่ำนะคะสะใภ้สายสตรองค่ะ
รวมถึงครับพรุ่งนี้ครับมีงานแถลงข่าวบอลดาราฮะครบรอบห้าสิบสาม
นี่
ปีของช่อง สาม ครับที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเวลาห้าโมงเย็นสามารถไปให้กำลังใจกันได้เพราะว่าเป็นการจับกัน
อืม ค่ะ อืม
ว่าใครจะอยู่ทีมไหน
อ่าแบ่งทีมอ้าวไปโดนเขาเตะ
ผมไปเตะด้วยปีนี้ ใช่ ไปโดนเขาเตะอ่ะไม่ใช่ไปเตะบอลสิฮะไปเตะบอล
ไปเตะบอลอุ๊ยตายแล้วตายแล้วพูดผิด
พรุ่งนี้มาให้กำลังใจน้องด้วยนะ
โอเค
ถ้าไปโดนเขาเตะอาจจะไป
<chuckles>
ไปดูไปดูผมโดนเตะใช่ไหม
เออ
อุ๊ยไม่รับสายแต่ว่าเวลาเราหมดเนาะไม่เป็นไรอะแต่บอกคุณผู้ชมนิดนึงถ้าใครไปไม่ได้พรุ่งนี้ไม่เป็นไรติดตามได้ทุกช่องทางนะคะทาง
แหม อืม
ซี เอส สาม Thailand ค่ะ
ใช่แล้วครับผมจบ่
นี
จากรายการเราไปต้องติดตามกันต่อเลยครับกับข่าวสามสีครับนี่มารอแล้วสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ที่
เห็นรายการพวกคุณมีของกินเยอะรายการผมไม่แผ่วเหมือนกันฮะสามสีรีวิววันนี้จะพาไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีครับผม
เฮ้ย โอ้โ
นี่มันเหมาะ
อ่
ฮ
กับสายพี่วินเลยนะคะเนี่ยบุฟเฟ่ต์อะ
าติดตามได้ ทางผมเลยครับทางผมเลย
เอาแล้วเดี๋ยวได้ดูนะฮะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
<laughs> ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
แซ่บพลาซ่า